อาหารเช้าของเรา มาหยำฉ่าด้วยกันนะคะทุกคน กินน้ำชาจ้าพี่น้อง กินน้ำชาคือเก่าพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ แนวมันง่ายนะคะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็สิพริกนั่นล่ะพี่น้อง มาจ้ะ กินนำกันคำใหญ่ๆพี่น้อง คำใหญ่ๆนะคะทุกคน จัดไปจัดใส่ค่ะพี่น้อง โอ้ คำใหญ่อีหลีพี่น้อง เบิดก้อนเลย ใส่ไปโลดค่ะพี่น้อง กินบัดนี้ล่ะ นี่ล่ะคือชีวิตจริง บ่ได้อิงนิยาย มาค่ะ กินกันบวมบำบวมบำส่ำนี้แหละ สองคน ชีวิตของเรา สองคนตายาย ง่ายๆแบบนี้ บ่อยากกินก็ย่างลงมาหากิน บ่อยากเฮ็ดเองก็ย่างลงมาหากินข้างล่างค่ะพี่น้อง มันบ่อึดดอกหม่องกินน่ะ ว่าแต่เราจะกินไหมแค่นั้นล่ะพี่น้อง มาจ้ะ คำใหญ่ๆพี่น้อง ผู้ดีเขากิน เขาบ่ได้กินคำใหญ่แบบนี้ค่ะพี่น้อง เขากินกันแบบนี้จ้า เห็นไหม กินแค่นี้ก็วาง ก็เช็ดปากก็อิ่มแล้วจ้าทุกคน แม่นบ่พี่น้อง ผู้ดีคักพี่น้องเอ้ย ดิฉัน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ผู้ดีอีหลีเด้พี่น้อง พุ้น บ๊ายบาย พุ้นตั๊ว ผู้ดีเพิ่นกิน กินคำน้อยๆ แล้วก็เซา ตัวนี้ มาดูชีวิตจริงเรานะคะ คำใหญ่บ่ โอ้ย ตักออกก่อน มันลูกใหญ่แฮงอีหลีเด้พี่น้อง เดี๋ยวเข้าปากมันสิพากันตกใจ ลูกมันใหญ่จริงๆทุกคน เรื่องจริงนะคะ ลูกใหญ่มาก พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย คักหลายพี่น้อง ใส่บ่เบิดดอกคำหนึ่งก็ดี บ่ต้องห่วง มันลูกใหญ่จริงๆนะ ซิวหมายของเขา กุ้งก็ตัวใหญ่ๆ เน้นๆเลยจ้าพี่น้อง ของจริงของจริงนะคะทุกคน ลูกใหญ่ชิ้นใหญ่คำโตจริงๆนะคะ เพิ่น นี่คือยายแป๋มเด้อจ้ะ เรื่องจริง ของเราก็จะมีติ่มซำรวมสั่งประจำ สั่งแทบที่ทุกครั้งที่มากินอาหารค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันพอดีกับเฮาสองคนนะคะพี่น้อง ได้คนละหนึ่งลูกนะคะ ถ้าสั่งเป็นของเขาต่างหาก จานถาดหนึ่งมันสิมีสี่ชิ้นจั่งซี้นะพี่น้อง สี่ชิ้นเราก็กินไม่หมดไง คนละสองชิ้นบ่ไหวจ้ะพี่น้อง เอาแบบนี้อย่างละชิ้น นี่ได้คนละชิ้นพอดีพอดีพี่น้อง ดูฮากาวเขา ดูค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ เบิ่มๆ เลยจ้า ฮากาว คำโตๆ ข้างในมีแต่กุ้งเด้งๆ ดึงๆ ดึงๆ ทั้งนั้นนะคะทุกคน กุ้งตัวใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ จ้ะ จัดไปค่ะทุกคน ใส่ปากบ่หลมก็กินสองคำเด้อพี่น้องเด้อ